ของป๋านี่มานอนรอเขาให้คืนเท่าไหร่นี่
ได้ 210 บาท กับข้าวสามมื้อ
ตกค้างเนี่ยนะ <laughs> ตัวนี้ไม่ได้ใช้ฟืนบ่
ฟืนด้วยแก๊สด้วย
โอ้ ทั้งฟืนทั้งแก๊ส ไม่นึกว่าใช้น้ำมัน ไม่ได้ใช้น้ำมันเนาะ
รถบริษัทใช้น้ำมันเหรอ
เป็นน้ำมันเนาะ มีหัวฉีด
เร่งเร็วไวกว่า
โอ้ นี่แก๊สกับฟืน ป๋าเรากำลังยัดฟืนใส่ ใช้ฟืนอย่างนี้ตลอดเลย ตั้งต้มยำพี่น้อง ใส่ฟืน เพราะว่ารถเราใส่ฟืนกับแก๊ส เอาจูฟืนเข้าไป เปิดพัดลมดูดเข้าไป รถร่วมมารอสามคัน เขามาแต่พระประแดงสมุทรปราการคือกันครับ หม่องเดียวกัน จ้างรถร่วมแล่นซอย รถเจ้าของสองคันแล่นบ่ทัน